รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทันดวง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ฮ่าฮ่า สบายกันดีไหมครับสวัสดีครับแม่สาวน้อยพบกันอีกแล้วนะครับกับผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทองหรือที่รู้จักกันในนามซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยเจ้าของ YouTube Account ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สิงหาคมตรงนี้นะครับจะมีดาวย้ายอีก2ดวงนะครับวันที่3นะครับวันที่3สิงหาดาวศุกร์ย้ายจากพฤษภไปอยู่มิถุนแล้วก็อีกไม่กี่วันนะครับประมาณวันที่10ดาวอังคารก็ย้ายจากมีนไปอยู่ที่เมษ นะครับสิงหาคมทั้ง12ลัคนาราศีจะเป็นอย่างไรซินแสหมิงจะหยิบนะครับจับฉลากขึ้นมาว่าเป็นลัคนาราศีใดก่อนจะอยู่ในถุงสีแดงนี้ทั้ง12ลัคนาราศีเมื่อจับได้ลัคนาใดก่อนจะพยากรณ์ให้ลัคนานั้นก่อนเลย <laughs> แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแชร์กันไว้เลยนะครับเพื่อจะได้รับชมรับฟังสาระความรู้ดีจาก YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยก่อนใคร ฮ่าฮ่าเหลืออีก3ลัคนาราศีสุดท้ายนะครับของ เดือนสิงหาคมนะครับอ้าวจับฉลากหน่อยล้วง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 ดูซิว่าจะเป็นของชาวลัคนาอะไรนะครับจัดไป เป็นของชาวลัคนาราศีกันนะครับกันกับชะตาชีวิตในเดือน สิงหาคมนะครับ2563ต้องบอกแบบนี้ว่าชาวลัคนาราศีกันนั้น เป็นหนึ่งในลัคนาราศีที่ชะตาชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน อย่างนั้นเลยครับดาวพฤหัสนะครับดาวที่เป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์นั้นได้โคจรไปอยู่ในภพที่4ของชาวลัคนาราศีกันอยู่กับดาวเสาร์เสาร์นั้นได้ตำแหน่งโทษนะครับพฤหัสหรือจูปิเตอร์นั้นได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีแล้วก็เป็นดาวที่นะครับอยู่ในภพที่4ได้ตำแหน่งเป็นปทุมเกณฑ์ตามโยคเกณฑ์ของโหราศาสตร์ชั้นสูงคำว่าปทุมเกณฑ์นะครับมันหมายถึง กลิ่นหอมนะครับมันหมายถึงอะไรที่เป็นที่ยอมรับต่อคนภายนอกมันหมายถึงความเป็นที่มีชื่อเสียงหรือการเป็นที่รู้จักของผู้คนมันถ้าเกิดเป็นดวงจรก็จะหมายความว่าเป็นช่วงจังหวะแห่งการตั้งตัวหรือสร้างตัวได้ดีนั่นเอง อย่าได้แปลกใจถ้าเกิดชาวลัคนาราศีกันนั้นจะมีการพลิกกลับของชะตาในทางที่ดีขึ้นสร้างตัวได้มั่นคงขึ้นการเงินการทองมีโอกาสที่จะขยับดีขึ้น และอีกอย่างหนึ่งดาวศุกร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีกันนั้นได้โคจรมาอยู่ในภพลอยกลางฟ้าในภพที่10อยู่กับดาวราหูชาวลัคนาราศีกันนะครับมีโอกาสจะได้เงินทั้งทางตรงและทางอ้อมหรือทางไม่เปิดเผยใครที่เป็นชาวลัคนาราศีกันและจับงาน2อย่าง3อย่างมีโอกาสจะได้เงินได้ทองมาแบบไม่น่าเชื่อ อย่างนั้นเลยนะครับชาวลัคนาราศีกันนั้นดาวเสาร์และดาวพฤหัสได้ครองอยู่ในภพที่4นั้นเล็งไปยังภพที่10ภพการงานของชาวลัคนาราศีกัน เล็งไปยังดาวศุกร์และดาวราหูทำให้การงานของชาวลัคนาราศีกันนั้นมีความสำเร็จพุ่งพรวดอย่างมากใครที่เป็นชาวลัคนาราศีกันและรองานอยู่หรือว่าตกงานนะครับหรือว่ากำลังรองานอยู่จะเริ่มงานใหม่ช่วงเดือนสิงหาคมเป็นช่วงจังหวะเดือนที่ดีมากวันที่1ถึงวันที่10นะครับของชาวลัคนาราศีกันเป็นวันแห่งความสำเร็จความโชคดีคุณจะมีความสำเร็จความโชคดีในเรื่องของการเงินเรื่องของการงานงานมีความขยับก้าวหน้าไปทางที่ดีงานที่รวมกลุ่มเป็นทีมจะประสบความสำเร็จใครจะก่อตั้งบริษัทและคุณเป็นชาวลัคนาราศีกันบริษัทของคุณนั้นจะเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วถ้าคุณเปิดในช่วงเดือนสิงหาคมตรงนี้นะครับ อย่างไรก็ตามครับในเรื่องของการเงินนั้นจะคล่องตัวไปตลอดทั้งเดือนดาวการเงินไม่ได้ส่งผลเสียหายอะไรประกอบกับชาวลัคนาราศีกันนั้นนะครับดาวเจ้าตัวของตัวเองคือดาวพุธได้โคจรไปอยู่ในภพลาภะดาวเจ้าตัวไปอยู่ภพลาภะดาวการเงินเดินไปอยู่ภพกัมมะโอ้ถ้าตังไม่เข้ามานี่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว ยังไงงานก็ต้องเข้ามาเงินก็ต้องเข้ามาอย่างแน่นอนและคุณจะมีความสำเร็จอย่างยิ่งยวดทีเดียว อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีกันตรงนี้นะครับว่าดาวนะครับดาวศุกร์นะครับดาวเจ้าเรือนการเงินและดาวเจ้าเรือนภพสุภะที่ โคจรไปอยู่ในภพลาภะตรงนี้นั้นคุณมีโอกาสจะได้ลาภจากทางไกลใครที่ทำธุรกิจติดต่อทางไกลนะครับมี prospect เป็นลูกค้าทางไกลหรือติดต่อประสานงานทางไกลมักจะได้รับความสำเร็จเป็นพิษที่น่าพึงพอใจอย่างยิ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีกันนั้นในช่วงจังหวะตรงนี้นั้นดาวเจ้าตัวไปอยู่ในภพลาภะพูดเป็นทรัพย์พูดเป็นทรัพย์คำพูดเป็นทรัพย์ครับฉะนั้นใครที่ทำงานด้านเจรจา sales marketing ต่างๆนั้นพูดอะไรช่วงนี้ลูกค้าอุดหนุนลูกค้าเชื่อถือลูกค้าซื้อของคุณแน่นอน ส่วนในเรื่องของความรักนั้นนะครับดาวเจ้าเรือนความรักของชาวกันคือดาวพุธดาวพุธโทษนะครับดาวเจ้าเรือนความรักของชาวกันคือดาวพฤหัส ดาวพฤหัสนั้นโคจรไปอยู่ในตำแหน่งที่เป็นเกษตราธิบดีดาวความรักของชาวกันจะพลิกกลับในทางที่ดีขึ้น คุณมีโอกาสจะมีคู่หรือมีแฟนหรือมีคนรักหรือมีใครเข้ามาเกี่ยวข้องกันแต่นะครับสิ่งที่สำคัญเอาไฟดับนะครับเดี๋ยวเปิดไฟก่อน <laughs> อัดไอ้ มีไฟการไฟดับซะด้วยนะครับลุยต่อไปเลยนะครับไม่ต้องคัดหรอกนะครับ ดาวนะครับพฤหัสดาวเจ้าเรือนคู่ครองโคจรไปอยู่ในภพที่ดีคุณมีโอกาสจะสำเร็จสมหวังในเรื่องของความรักนะครับมีโอกาสจะไปเจอกับพ่อม่ายหรือรักต่างวัยมีโอกาสที่จะได้คบหากันแต่ดาวความรักของคุณนั้นมีดาวอยู่กับดาวเสาร์แล้วมีราหูไปเล็งเอ๊ะแต่ทำไมพูดถึงชาวลัคนากันแล้วไฟดับหลายรอบนะครับอะไรของมันเนี่ยนะครับนั่นก็หมายความว่าชาวลัคนาราศีกันนั้นมีโอกาสจะได้คบกับใครอย่างเป็นจริงเป็นจังแต่ความรักน่าจะไปในทางที่ไม่ค่อยเปิดเผยก็ดีแล้วครับดาวมันเดินแบบนี้คุณได้เจอคนดีจะเปิดไม่เปิดนั้นมันไม่ใช่เรื่องสาระสำคัญแต่ผมเชื่อมั่นจากดวงดาวว่าชาวลัคนาราศีกันจะได้เจอคนดีได้คบกับคนที่ดีส่วนคนที่มีคู่หรือมีแฟนอยู่แล้วในช่วงเดือน สิงหาคมจะช่วยกันทำมาหากินได้อย่างดีมีความสำเร็จดี ระวังสุขภาพนิดนึงในช่วงประมาณวันที่16จนถึงวันที่20นอกนั้นแล้วแฮปปี้สะดวกโยธินแทบจะทั้งเดือนครับไปก่อนครับสวัสดีครับ สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล